ครับ ต่อไป ภิกษุณี ธรรม วารีภิกษุณีณพรรษา 8 อายุ 59 ปีสังกัดสำนักปฏิบัติธรรมวารีโพธิญาณ ตำบลนิเวศ อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด ในหัวข้อเรื่อง อบายมุข 6
อันสตรีไม่มีศีลก็สิ้นสวย บุรุษด้วยไม่มีศีลก็สิ้นสี ภิกษุภิกษุณีเล่าไม่มีศีลก็สิ้นดี ข้าราชการ ศีลไม่มีก็เลวทรามนมัตถุรัตนตยสะ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ด้วยเสียงกล้าว ขอถวายความเคารพแด่พระเถรานุเถระ ครูบาอาจารย์ทุกรูป ขอเจริญพรไปยังญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ที่มาทำบุญในวันนี้ วันนี้เป็นวันพระเนาะคุณโยม โยมทั้งหลายผู้ที่มีจิตใจใฝ่ในศีลในธรรมก็ได้มาทำบุญกัน วันพระเนี่ย7 วันถึงจะมีครั้งหนึ่ง โยมก็เสียสละเวลาเพราะว่าเราจะมาทุกวันบางคนก็มาไม่ได้ก็รอวันพระเพื่อที่จะได้มาทำบุญกัน วันนี้ก็เป็นที่น่าชื่นชมก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกๆท่านที่ได้มาทำบุญในวันนี้ วันนี้อาตมาก็จะขอฝากธรรมะกับญาติโยม ในหัวข้อเรื่องอบายมุขหก มนุษย์เราในโลกนี้เกิดมาแล้วเนี่ยทุกๆคน จะต้องดิ้นรนทำมาหากินกัน เพื่อเลี้ยงชีวิต เพื่อเลี้ยงครอบครัว เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูก เลี้ยงเมียภรรยา ก็ มีความลำบาก กายลำบากใจไม่น้อย แต่ถ้าเราหาแล้ว เรารู้จักสะสมเพิ่มเติมเราก็จะไม่เป็นผู้ที่เดือดร้อนมากนัก แต่ถ้าเราไม่รู้จักหาเพิ่มเติม นั่นเป็นสิ่งที่จะนำความฉิบหายหรือว่าความทุกข์มาให้แก่เราเองหรือแม้แต่ครอบครัวของเรา อบายมุข6ข้ออบายมุข อบายแปลว่าความเสื่อม มุขะแปลว่าปาก รวมกันแล้วแปลว่าปากทางแห่งความเสื่อม หรือทางมาแห่งความเสื่อม ซึ่ง คำว่าเสื่อม ฟังยังไงก็ฟังไม่ดี ไม่ชอบไม่มีใครชอบความเสื่อม มีแต่คนชอบความเจริญ แต่ อันนี้ มันเป็นสิ่งที่ อยู่ใกล้ตัวเรามาก มันทำให้เราเผลอไปในความเพลิดเพลินทั้งนั้นในอันนี้ข้อแรกของอบายมุขก็คือ การดื่มน้ำเมา ข้อที่สอง การเที่ยวกลางคืน ข้อที่สามเที่ยวดูการละเล่น ข้อที่สี่ เล่นการพนัน ข้อที่ห้า คบคนชั่วเป็นมิตร และข้อที่หก ก็คือเกียจค้านการทำการงาน ทั้งหกข้อนี้ ถ้าเราเดินเข้าไปสู่ข้อใดข้อหนึ่ง ก็เสื่อมหมดแหละ ไม่ใช่จะ ตั้งหกข้อถึงจะเสื่อมไม่ใช่ ข้อไหนก็เสื่อมหมดถ้าเดินเข้าไปในจุดนี้นะคุณโยม อย่างข้อแรกอันดับแรกเลยการดื่มน้ำเมา การดื่มน้ำเมาก็คือการดื่ม น้ำที่ มีดีกรีดื่มลงไปแล้ว ทำให้สติสัมปชัญญะเราไม่มี สติไม่มีทำอะไรก็ได้ ทำผิดในศีลธรรมศีลห้าข้อเนี่ยสามารถที่จะทำผิดได้หมดทุกข้อเลยถ้าเราเมามา ศีลข้อแรกเนี่ยฆ่าสัตว์ถ้าเราเมามาแล้วเราไม่กลัวคุณโยมเพราะสติไม่มีแล้ว ไม่กลัวไม่อาย หน้าก็ด้าน สามารถทำได้เลยฆ่าสัตว์ ฆ่าเพื่อนก็มีบางคนเมาแล้วกินเหล้าด้วยกัน พูดผิดใจกันนิดเดียวก็ตีกันฆ่ากันตายก็มีบางคนก็บาดเจ็บพิกลพิการไปก็มีเห็นไหม การดื่มน้ำเมาเป็นอันตรายมาก ศีลข้อที่สองถ้าเราเมาแล้วเราก็ขาดอีกลักทรัพย์คุณโยม พอเมาแล้ว เงินจะซื้อเหล้าหมดละทีนี้ทำไง มองดูข้างๆบ้านแล้วเขามีอะไรพอที่จะหยิบได้มั่ง ก็ไปขโมยของโดยที่ไม่มี ความละอายในจิตในใจเลย เพราะว่าน้ำเมามันพาไป สติไม่มี ก็ต้องไปทำผิดอีกข้อที่สองเห็นไหมข้อที่สาม ผิดลูกผิดเมียผู้อื่น ข้อนี้ ทำง่ายมาก นั่งกินเหล้าด้วยกันยังเคยเห็นตัวอย่างนะในสมัยเป็นฆราวาสเพื่อนๆกินเหล้าด้วยกันเนี่ย ทั้งๆที่เป็นเพื่อนกันล่ะก็ยังมองแฟนเพื่อนเลย เมาแล้วก็ เสียหายหมดเลย ก็ผิดในศีลข้อที่สามอีก เห็นไหม ข้อที่สี่ศีลข้อที่สี่ มุสา พูดเท็จ พูดเท็จพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดคำหยาบมาหมดเลยโกหกได้แน่นอนหน้าด้าน ถ้าเมาแล้วหน้าด้านหมด สามารถโกหกได้ทุกเรื่อง เห็นไหม ข้อที่สี่ ข้อที่ห้าก็นี่แหละ เมากินดื่มน้ำเมา น้ำเมาไม่ใช่จะมีแต่ เหล้านะคุณโยม น้ำหมักดอง หมักอะไรมั่งอ่ะหมักผลไม้อย่างเงี้ย หมักรากไม้เคยเห็นเขาหมักรากไม้ เอามารวมๆกันหลายๆอย่างแล้วก็หมักไม่ได้เอาเหล้ามาใส่นะเอาน้ำเปล่าๆนี่แหละรวมๆกัน เห็นเยอะ กินแล้วโห คนกินคนก็เมาหมากินหมาก็เมาช้างกินช้างก็เมาคุณโยมเพราะฉะนั้นน้ำเมาเนี่ย สามารถเปลี่ยนนิสัยได้หมด จากมนุษย์ กลายเป็นสัตว์เดรัจฉานได้เลย เห็นไหมนี่คือความเมาคุณโยม อยากได้ไหมอ่ะลูกใครหลานใครหรือสามีใครภรรยาใครไปติดเข้าตรงนี้นะ น่าสงสาร ครอบครัวแตกแยกไม่มีความสุขอยู่ด้วยกันกลับมาบ้านก็ตีกันฆ่ากันไม่มีความสุขหรอกคุณโยม เห็นไหมมันผิดหมดไปเลย น้ำเมา ข้อที่สอง เที่ยวกลางคืน การเที่ยวกลางคืน ไม่ใช่ของดี เสียทุกๆอย่าง เสียเงินเสียทรัพย์ ไปพูดอะไรให้ใครฟังขอยืมตังค์เขาก็ไม่ให้หรอกเขาไม่เชื่อ หรือถ้าของเขาหายปุ๊บเขาก็บอกนี่แหละคนนี้แหละเพราะมันชอบเที่ยวกลางคืนมันเป็นรักของเขาคนอื่นเขาไม่ออกจากบ้านแต่มันน่ะออกจากบ้าน ไอ้คนนี้แน่นอนเขากล่าวตู่ได้ง่ายๆนะเที่ยวกลางคืนเนี่ย ข้อที่สาม ไม่ใช่ข้อที่สี่ ข้อที่สี่ เล่นการพนันคุณโยมเอ้ยการพนันนี่ น่าสงสารคนติดผีพนันเข้าสิงเห็นเยอะมากเลยประเทศไทยนี่สุดยอดการพนันมีทุกเรื่อง จะเอาแบบไหน มีแบบทันสมัยเยอะแยะมากมาย เหมือนคำที่เคยได้ยินว่าการพนันนะ เปรียบเสมือนว่าโจรเข้าบ้านเป็นร้อยครั้งเนี่ย ก็ยังเหลือของนะแต่ถ้าติดการพนันไปหมดเลยไม่เหลืออะไรสักอย่างอันนี้คือติดการพนัน แล้วข้อต่อไปก็คือคบคนชั่วเป็นมิตรถ้าเรามีเพื่อนที่ชั่วๆเนี่ยคุณโยม ทำอะไรมันไม่เคยแนะนำให้เราดีหรอกมันจะพาเราไปในทางที่ชั่ว อันไหนชั่วมันเอาหมด มันไม่เอาดีเพราะฉะนั้นคำว่าชั่วคือชั่ว ถึงได้บอกว่าอบายไง ชั่วคือชั่วไม่มีดีกลับยากเห็นไหมและข้อสุดท้าย ก็คือเกียจค้านการทำการงาน อันนี้ เห็นเยอะมากโดยเฉพาะคนงานในสมัยที่อาตมายัง ทำ ธุรกิจ ก็ ลูกน้องเนี่ยบอกเอาไปทำอันนี้หน่อยเอ้ยมันยังเช้าอยู่ พอสายหน่อยไปทำหน่อยมันร้อน พอเย็นก็บอกมันค่ำ กลางคืนไปบอกมันทำอีกกลัวผี เอาไปมาไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเห็นไหมไม่ได้อะไรเลยนี่คืออบายมุข6ข้อหนทางแห่งความเสื่อมหรือปากทางแห่งความเสื่อม คำว่าปากทางนะคุณโยมไม่มีใครอยากเดินเข้ามาหรอกปากทาง เพราะฉะนั้นเดินหลีกออกมาคุณโยมอย่าเข้าใกล้มีลูกมีหลานก็สอนลูกสอนหลานอย่าเข้าใกล้สิ่งที่เป็นอบายมุขทั้ง6ข้อนี้นะก็ท้ายสุดนี้ก็ขอ อาราธนาเอาคุณพระศรีรัตนตรัย โดยมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงมาช่วยปกปักรักษาคุณโยมพร้อมทั้งครอบครัวบุตรหลานบริวารทุกๆคนให้มีแต่ความสุขความเจริญเจริญทั้งทรัพย์ภายนอกและทรัพย์ภายในเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทินขอเจริญพร
สาธุ